ไปค่ะทุกคนได้เวลาขึ้นเรือกันแล้วค่ะ วิวสวยๆจากท่าเรือซีทาน Good morning ค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับหมิวคือเก่าเนาะจ้า หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ ส่วนหมิวก็สบายดีคือกันจ้าเช้านี้นะจ้าก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้าแล้วก็จะต่อด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะทุกคนหมิวก็ตื่นแต่เช้าๆเนาะจ้ากับซิลินพากันตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นละจ้าตื่นหกโมงเช้านะคะ ก็เตรียมจัดของอะไรใส่กระเป๋าเรียบร้อยเนาะจ้ะพากันอาบน้ำเตรียมของก็ใส่เวลาไปหนึ่งชั่วโมงจ้ะก็พากันมาถึงท่าเรือแล้วเนาะจ้ะตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าเนาะจ้ะเจ็ดโมงครึ่งสันดอกจ้ะแล้วก็จะมาก่อนอ่าขึ้นเรือนะคะสักสามสิบนาทีค่ะทุกคนพากันตื่นแต่เช้าๆเนาะจ้ะวันนี้เราก็มีนัดเนาะจ้ะเนาะมีนัดมีคุยงานกันนิดนึงจ้ะก็เลยพากันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะคะ มาแบบฟ้าวๆจังสิแม่จ้ะจองทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าปุ๊บปั๊บเลยนะจ๊ะเช้านี้ก็พากันเดินทางมาฮอดท่าเรือแล้วนะคะนี่ก็สิเป็นท่าเรือแถวแถวนาท่อเนาะจ้ะของเกาะสมุยท่าเรือของซีทานจ้ะซีทาน ปกติมิวกับซิลินก็จะใช้บริการของท่าเรือราชานะคะก็สะดวกสบายขึ้นก็ขึ้นง่ายๆนะจ๊ะแต่ว่าก็คือกันล่ะจ้ะแต่ว่ามิวสะดวกสบายก็หมายความว่ามันอยู่ใกล้กับบ้านเนาะจ้ะก็เลยพากันไปกับซีทาเอ่อราชามากกว่าจ้ะมื้อนี้ก็พอมีเวลานิดนึงเนาะจ้ะก็เลยพากันมาของท่าเรือซีทานนะจ๊ะทุกคนนี่แหละจ้ะทางเขาก็สิเป็นบรรยากาศจังซี่แหละจ้ะสวยๆตอนเช้าๆเงียบสงบเนาะจ้ะเนาะนี่แหละพากันมาฮอดแล้วเนาะจ้ะบรรยากาศก็สวยจ้ะตอนเช้าๆอากาศเย็นสดชื่นเนาะจ้ะบรรยากาศดีเย็นสบายค่ะ อันนี้มิวกับพากันมาเช็คอินแล้วเนาะจ้ะเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็พากันเอ่อไปซื้อตั๋วผู้โดยสารให้มิวเนาะจ้ะของมิวก็บ่ได้จองมาจ้ะแต่ว่ารถซีรีส์เนาะจ้ะก็ต้องจองค่ะจองล่วงหน้านะคะทุกคนนั่นแหละจ้ะก็เลยพากันมาฮอดแล้วก็มีแบบนักท่องเที่ยวนิดนึงจ้ะตอนเช้าๆเนาะจ้ะซีนก็ไปเบิ่งเอ่อว่าเฮาก็สิขึ้นท่าเรือสิขึ้นเรือลำใดเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นเรือที่มาฮอดแล้วเนาะจ้ะของพ่อมิวก็รออีกประมาณสักสามสิบนาทีนี่แหละจ้ะจังสิได้ไปเนาะอันนี้ก็ชาวต่างชาตินะจ๊ะก็พากันขึ้นเรือเที่ยวนี่จ้ะของมิวก็ได้เที่ยวประมาณแปดโมงเช้านะจ๊ะทุกคนแต่ว่าก็เขาบอกว่าจะได้ประมาณเป็นเรือเสริมนะจ๊ะก็เลยนั่งรอบนรถนะจ๊ะนั่งรอไปจักหน่อยจ้ะเพราะว่าเอ่อพวกมิวได้เป็นตั๋วของเรือนะคะเรือเสริมอะค่ะก็เลยแบบนั่นละเลทไปสามสิบนาทีจ้ะรอ รอจากเรือลำนี้ออกเนาะจ้ะก็สิได้เอ่อขึ้นเรืออีกลำหนึ่งจ้ะ นี่ล่ะ นี่เรือของเราค่ะมาถึงแล้วนะคะ เรือมาแล้วจ้า เราจะขึ้นลำนี้กันนะคะ ซีทานเบอร์สี่โอ้อันนี้เรือลำใหญ่กว่าเมื่อกี้ด้วยนี่ฮะ
Hmm
อันนี้ more big
Hmm.
จริงๆ
Oh yeah, you look big.
ใช่ อัน นี้
Oh good. Oh là, il y a un restaurant inside. Hein?
ใช่ใช่ น่าจะมีร้านอาหารนะจ๊ะ ข้างในคนก็น่าจะเยอะแยะอยู่ด้วยนั่น เห็นไหม นี่แหละจ้ะ เราจะขึ้นเรือลำนี้กันค่ะ ไปค่ะทุกคนได้เวลาแล้วเราก็สิเดินไปขึ้นเรือนะคะมิวก็ผ่านจุดเช็คอินมาแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินของผู้โดยสารจ้ะ ส่วนซิลินก็ขับรถลงเรือนะจ๊ะเพิ่นบ่ให้แบบว่าให้ขึ้นรถพร้อมกันเนาะจ้ะ ส่วนมิวเป็นผู้โดยสารมิวก็ลงลงรถเนาะจ้ะแล้วก็เดินมาอ่าทางขึ้นแบบนี้ละจ้ะมื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีจ้ะ อากาศเย็นสบายนะคะ ช่วงเช้าๆจั่งซี้ก็บ่ค่อยเอ่อเห็นแดดเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นอยู่เกาะก็สิเป็นแบบว่าฝนๆจักหน่อยจ้ะ ใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็ต้องเช็กหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าอากาศสิบ่ค่อยดีปานใดจ้ะ หมายถึงว่าบ่ค่อยมีแดดแหมจ้ะ ก็สิเป็นช่วงฝนๆจักหน่อยจ้ะ สิมีแบบว่าครึ้มๆคันบ่ฝนตกก็ครึ้มๆอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อากาศบ่ค่อยสิดีจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ออกแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้เรือกำลังสิกลับ เอ่อกลับเรืออยู่เนาะจ้ะ ก็อากาศดีจ้ะนี่ น้ำก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ น้ำก็สิเป็นออกสีเขียวๆจ้ะ ท้องฟ้าก็สิเป็นอึมครึมจั่งซี้ล่ะจ้ะ อากาศช่วงนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เรืออีกลำหนึ่งกำลังจะมาค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรือกำลังจะกลับนะคะ กลับเรือนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปที่ดอนสักกันจ้ะ เห็นไหมคะ วันนี้ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ลมเย็นสบายค่ะ วันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งค่ะทุกคนแปดโมงครึ่งจ้ะ เสียงคลื่นลมแรงเลยค่ะ นี่แหละจ้ะทุกคนมิวกับซิลินก็พากัน ตื่นแต่เช้าจ้ะมื้อนี้ก็พากันเพลียๆนะจ๊ะพากันเมื่อยเนาะเพราะว่าตื่นแต่เช้ากันก็เราก็พากันฟ้าวอาบน้ำแต่งตัวเก็บของเนาะจ้ะแล้วก็พากันขึ้นขึ้นเรือขึ้นรถนี่ล่ะจ้ะพากันมาแบบปุ๊บปั๊บแล้วจ้ะเนาะนี่แหละเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่เอ่อท่าเรือดอนสักนะคะ จากเกาะสมุยไปฮอดท่าเรือดอนสักใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสามสิบนาทีจ้ะทุกคน ระหว่างที่รอเรือนะจ๊ะประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนี่มิวก็สิพาทุกคนย่างสำรวจเบิ่งวิวสวยๆต่างๆเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำนะจ๊ะ อันนี้โซนห้องน้ำผู้หญิงจ้ะก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะวิวก็สิสวยๆจั่งซี้ล่ะจ้ะมิวก็สิเอาบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนเบิ่งพร้อมจ้ะ นี่จ้ะใกล้จะถึงแล้วข้างหน้าเรา นี่จ้ะใกล้จะถึงดอนสักแล้วค่ะ นี่วันนี้น้ำทะเลเป็นสีเขียวจ้ะ ตอนแรกหมิวคิดว่าจะไม่มีแดดนะคะ มาถึงดอนสักก็มีนิดนึงค่ะ นี่ก็เริ่มออกแล้วค่ะ แดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆกันค่ะทุกคน นี่จ้ะ น้ำทะเลก็สวยค่ะวันนี้ ก็คิดว่าน่าจะประมาณสิบนาทีค่ะ แล้วก็จะถึงท่าเรือแล้วนะคะ แดดก็ออกแล้วจ้ะ ข้างหน้าเราก็มีสปีดโบ๊ทเล็กๆจ้ะเห็นไหมสปีดโบ๊ทนะคะ น้ำเป็นสีเขียววันนี้เนาะสีเขียว วิวที่ท่าเรือสวยๆมาฝากจ้ะทุกคน เราก็จะมาลงท่าเรือซีทานค่ะ แล้วเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนนะจ๊ะเนาะจะไปในตัวเมืองก่อนค่ะ แล้วก็หาอะไรกินจ้ะแล้วก็จะไปทำธุระนิดนึงค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจ้ะทุกคนนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมิวก็จะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูด้วยจ้ะตอนนี้มิวก็นั่งอยู่บนเรืออยู่นะจ๊ะเนาะตอนนี้ประตูเรือก็กำลังจะเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวมิวก็จะแพนกล้องไปข้างหน้าให้ทุกคนดูด้วยจ้ะ จะได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน ไปค่ะไปดูด้วยกันจ้ะ นี่จ้ะแล้วก็นั่งอยู่บนรถอยู่นะคะ แล้วก็รอเรือนะคะกำลังจะเทียบท่าจ้ะ Not do same.
ราชา โอเค after you โอเคค่ะ เราไปได้แล้วค่ะ ต่อจาก Fortuner สีดำจ้ะ นู่นจ้ะ ราชา ท่าเรือราชาตรงนู้นจ้ะ วันนี้เรามาที่ซีทานค่ะ
Follow if I don't see in English, je sais pas. Ah bah oui, Citran, remember, il y avait Kinkao Martini là.
ใช่เฮบมอดี
Ah oui, ah voilà.
กว่า
Ah oui, là, il y a toilette. Ah non, this one is more way.
ใช่
Hein.
ใช่แต่คุณ ว่า
Eh no, I remember.
we go follow this car เนาะ
Mm.
จ้าทุกคนตอนนี้หมิวกับซิลินกับพากันมาฮอดฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็คือฝั่งอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะหมิวกับซิลินกับสิพากันไป ในตัวเมืองสุราษฎร์ก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็ค่อยไปนครศรีธรรมราชจ้ะทุกคนดูบรรยากาศข้างทางวันนี้ก็อากาศดีดีจ้ะ ต้นมะพร้าวข้างทางสวยงามนะคะ มีภูเขาวิวภูเขาให้เราดูไปเรื่อยๆจ้ะ วิวภาคใต้ก็สวยๆนะคะมื้อนี้มิวกับซิลินกับพากันตื่นแต่เช้าเนาะจ้ะพากันเมื่อยนะจ๊ะเมื่อยแล้วก็เพลียก็คงหวังว่าจะได้ไปฮอดนครศรีธรรมราชเร็วๆเนาะจ้ะมิวก็ได้ book แล้วเนาะจ้ะ book ห้องเอาไว้แล้วจ้ะได้อันไหนก็เอาอันนั้นแหละจ้ะเพราะว่ามันเหนื่อยไม่มีเวลาดูนะคะ อ่าเรามาถึงนครแล้วจ้ะนี่ก็คือบรรยากาศของ reception จ้ะเรามาถึงโรงแรมแล้วค่ะ เราเช็คอินอยู่นะคะทุกคนนี่แหละจ้ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ เราเช็คอินแล้วก็จะเออเอากระเป๋าเข้าไปบนบนห้องก่อนนะจ๊ะเราก็จะพากันออกไปกินข้าวจ้ะเพราะว่าวันนี้เราก็หิวข้าวกันมากเลยจ้ะทุกคนหิวข้าวเนาะจ้ะหิวจนแบบว่าสั่นแล้วจ้ะมาฮอดนครก็ช่วง สี่ห้าโมงเย็นพู้นล่ะจ้ะแล้วเราก็จะเอาของเก็บไว้ก่อนเด้อจ้ะแล้วก็จะไปกินข้าวกันจ้ะทุกคน ทำไมมันสีดำๆวะ นี่จ้ะกระเป๋าเราก็วางสัมภาระไว้แล้วจ้ะ นี่ก็ โอ้มีหมอนเล็กๆด้วยนะ
Oui, ok.
เอออันนี้ก็ได้ข้าวต้มค่ะข้าวต้มไก่นะจ๊ะ ใส่เครื่องครบเลยจ้ะ ของซีรินก็เป็นอะไรข้าวหมกไก่หิวข้าวอย่างแรงนะคะ ตอนนี้ไม่ได้รอใครเลยจ้ะหิวข้าวนะจ๊ะ <laughs> นี่ค่ะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ค่อยเจอกัน พรุ่งนี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตกินข้าวก่อนจ้ะนี่ ข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน